สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Note BEST Happy Channel นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาทำ20 เอ้ย15 สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ที่ผมเลือกการทำ YouTube เนี่ย ผมเลือกที่จะเป็นสาย cast เกมนะฮะ แล้วคนก็เห็นว่าเอ้ย cast เกมตรงไหน คลิป cast เกมเยอะกว่าหรือว่าคลิปธรรมดาเยอะกว่าไม่รู้นะฮะ ข้อที่สอง กีฬาที่ผมชอบ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในตัวผมครับ คือการยิงปืนนะผม ยิงปืนนะ ส่วนข้อที่สามครับ ที่ผม ทำ YouTube เนี่ย เพราะว่าอยาก ไปเจอนักยูทูบเบอร์แล้ว มันก็ ไม่รู้ว่าจะส่งผลสำเร็จหรือเปล่า นะครับ ส่วนต่อไปครับข้อที่สี่ครับผม ข้อที่สี่นะครับ ส่วนตัวผมครับ เวลาทำงานทำชิ้นงานนะครับผม ชอบที่จะ วาดรูปเยอะๆระบายสีเยอะๆ แล้วพอมาทีเนี้ยคือมันหมดชั่วโมงอะครับหมดชั่วโมงแล้วก็ไม่ทัน ครูเก็บก็พอเก็บไปครับพอมาถึงชั่วโมงครูอีกครูก็แจกให้ทำต่อ แล้วครูก็บอกว่าถ้าไม่เสร็จในชั่วโมงนี้โดนตีครับ ถามว่าผมโดนตีไหมก็ ไม่โดนนะ ส่วนใหญ่แล้วจะโดนแต่วิชาครูพึ่งครับ เพราะวิชาอังกฤษคุยทั้งห้อง ข้อที่ห้าครับ อนาคตนะครับ ผมอยากเป็นคุณครู ไม่รู้จะได้เป็นอาจจะเป็นทหารก็ได้ ทหารก็ได้ นะ ซึ่งก็ นะ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะครับ ข้อที่6ครับ ผมเป็นคนที่ชอบการร้องเพลง พร้อมกับการยิงปืนครับ นี่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็ จะ อันนี้ ร้องเพลงนะฮะซะส่วนใหญ่ ทำไมไม่ได้แล้วนะ อ๋อไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ อย่างที่เจ็ดครับเพลงที่ผมชอบนะฮะก็จะมีเพลง ที่แบบเก่าๆเพลงแบบ นานมากครับ เช่นคุณและคุณเท่านั้นครับผม แล้วก็ เพลงอะไรวะตอนนั้นที่ฟัง การเดินทางครับ ก็ มันไม่ดีอะไรผมร้องเพลงไม่เพราะแต่ผมอยากจะร้อง ไม่เพราะแต่อยากร้องแปลกเนาะ แปลกมากครับ เห็นใครๆเขาบอกว่าผู้หญิงนั้นเอาแต่ใจ ผมเลยไม่ต้องเอาอะไรมาปวดหัว แฮ่ ข้อที่8ครับ ครับ อยู่หลังบ้าน อันวิดีโอ แม่เรียกขัดจังหวะ8นะครับผม เป็นคนที่ชอบดูหนังครับ เป็นคนที่ชอบดูหนังก็จะดูหนังแต่ พวกมีพลังต่อสู้กัน เช่นจีวราวันครับ แต่มันเนี่ยเลยเหรอ มาเนี่ย น้องหมูเตะนะครับก็ชอบจีวราวันใช่ป่ะ น้องหมูเตะนะครับ อ้วนกันประมู 9ครับ ผมเป็นคนที่ชอบเต้นแบบท่ากวนตีนกวนตีนนะผม เป็นคนชอบเต้นที่แบบท่ากวนตีนอะไรอย่างเงี้ยฮะ10เมื่อกี้9นะฮะเมื่อกี้9คราวนี้10ครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินกาแฟครับ ย่าสอนให้ผมกินตั้งแต่ ประมาณ1 ขวบ 2 ขวบอะย่าผมให้กิน ฝึกแบบให้กินนะแล้วพอผมโตมาณปัจจุบันครับ ผมเปลี่ยนจากการกินกาแฟไปกินกาแฟแบบธรรมดาครับไปกินกาแฟ ลาเต้แทนนะ11ครับ ผมเป็นคน คือ ผมเป็นคนเรียนไม่เก่งแต่สอบได้เกรดดีครับ เรียนไม่เก่งสอบได้เกรดดีครับ คะแนนที่ผมทำได้ ดีที่สุดก็คือที่14ครับ ที่14ครับ ไม่ติด1 ใน 10เลย ไม่รู้ว่าปีนี้จะซ้ำชั้นหรือเปล่า12ครับ โอ้ยอันนี้ไม่อยากพูดนะผม ไม่อยากพูดข้อนี้จริงๆนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากกินข้าวครับ พอเวลาผมหาอะไรมันๆอย่างเงี้ย เล่นอะไรมันๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบกินข้าวครับ ก็จะห่วงแต่เล่นเนาะ ส่วน13ครับ ผมเป็นแผลเยอะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเป็นแผลที่หัวเข่า เนี่ยฮะ เยอะมาก แล้วก็เป็นแผลที่ปากครับ ที่ผม ใช้ยาทาบ่อยๆ14ครับ ผมเป็นคนที่พูดอีสานได้ครับ เอียงเนาะเขากองมองยังไรเขากองว่า แค่นี้ครับ แล้วก็ยังมีคำอื่นที่ผมพูดได้มากมาย ค่อยๆเฮ็ดเอียงอยู่ นะ ส่วน15ครับ
พี่เบสผมจะอยากเอาหนังแบบนั้นแหละที่พี่เบสพูดอะ
ส่วน15นะครับก็ เวลาผมอาบน้ำอะ
ราชีวรวันน่ะนั่นแหละ
ครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบทาแป้งครับ เพราะอะไรครับขี้เกียจครับ มันหนาว
ขี้เกียจทาแป้งครับ
มานี่เลย ออกไป เอาละครับก็สำหรับ15ข้อนะฮะ
พี่เบส
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ช่อง Best Happy Channel นะครับหรือ Note Best Happy Channel แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ เพราะว่ามันแบบว่าต้องให้ถึง 90 วันก่อนให้เลย 90 วันก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะโอ้ เอาละครับ เพื่อนๆบอกว่าหน้าผมเหมือนลิงครับ แบบนี้ใช่ไหมครับ มันเหมือนไหมเนี่ย ถ้าเหมือนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะแบบนี้ครับผม วิธีการทำนะฮะ เอาลิ้นไว้ตรงนี้ครับผม แล้วก็ยืดลิ้นออกมาครับ ทำตาโตนะฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ